วันนี้เรามี Super Capacitor และเราจะเอามาทำ power bank กัน โดยเราก็ได้โมดูล power bank มาจากถังขยะ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า เอาละครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Super Capacitor กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกันก่อนนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะเก็บพลังงานในรูปแบบของปฏิกิริยาเคมีนะครับ ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยครับมันก็ชาร์จช้ากว่า Super Capacitor อีกนะครับ แล้วนี่คือกราฟของการคายประจุของแบตเตอรี่ลิเธียมลิเธียมไอออนของเรานะครับอ่ะแล้วแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยครับกระแสที่มันคายออกมาได้เนี่ยครับก็ไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ Super Capacitor ของเรานะครับ ส่วน Super Capacitor ของเรานะครับ มันก็มีความจุน้อยกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมมากเป็นพันเท่าร้อยเท่าเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เป็นข้อเสียใหญ่ๆของมันเลยนะครับ ความจุน้อย แล้วก็ราคาต่อความจุแพงกว่าด้วยนะครับ แล้วข้อดีของ Super Capacitor มีอะไรบ้างทำไมวันนี้เราถึงเอามาทำเป็น power bank นี่ครับข้อดีของ Super Capacitor ครับ ชาร์จด้วยกระแสที่สูงกว่าได้นะครับ สูงกว่าแบตลิเธียมไอออนจะชาร์จเป็น สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ผมก็ลองมาแล้วมันมันไม่ระเบิดนะครับ มันไม่ร้อนด้วยอ่ะชาร์จได้เร็วกว่า ใช้กระแสได้สูงกว่า แล้วก็คลายประจุได้รุนแรงกว่านะครับ ใครยังไม่ได้ไปดูการคลายประจุ Super Capacitor ด้วยวิธีการช็อตเนี่ยครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ด้านบนนี่เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการแพ็ค Super Capacitor โดยการต่อขนานกัน สิบสาม ชุดนะครับ ซึ่งความจุก็จะได้ เดี๋ยวอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ตัวของหน้าปัด power bank นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการต่อขั้วต่อจากตัว Super Capa ของเรานะครับ ไปที่ตัวโมดูลบอร์ด power bank ของเรานะครับ ก็จะต่อง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีเขียนแบตบวกแบตลบอยู่นะครับ ก็แบตลบก็ต่อขั้วลบ Super Capa แบตบวกก็ต่อขั้วบวก capa เข้าไปนะครับ ซึ่งวงจรอันนี้ก็สามารถที่จะชาร์จได้ทั้งสองแบบผ่านทาง ยู เอส บี ก็ได้หรือว่าเราจะต่อต่อตรงก็ได้ แต่การชาร์จผ่าน ยู เอส บี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้า ตอนนี้แรงดัน Super Capa เรายังเป็นศูนย์โวลต์นะครับ กว่าจะชาร์จเต็มคงจะเป็นชาติพอดี เดี๋ยวเราชาร์จตรงๆกันเลยดีกว่าเสร็จแล้วนะครับ ขนาดก็ขนาดใหญ่กว่ามัลติมิเตอร์ผมอีกนะครับเนี่ย จะพกใส่กระเป๋าก็ลำบากพอสมควร อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จจนจนมันสามารถที่จะทำงานได้นะครับ เราเอามาใช้กับเครื่องวัดความดันดูดีกว่านะครับ ว่าจะทำงานได้ไหม ทำงานได้นะครับ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกับเครื่อง แอล ซี อาร์ ก่อนว่ามันสามารถที่จะชาร์จทำงานได้หรือเปล่า นี่ครับ ชาร์จเข้า และอย่างสุดท้ายนะครับ หน้าที่ที่ power bank ควรจะมีนะครับ คือการชาร์จมือถือนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ power bank ในวันนี้มันสามารถที่จะใช้งานได้ แต่ก็ไม่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วถ้าหากว่าใครสงสัยหรือมีคำถามอะไร ก็สามารถสอบถามมาที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมลาไปก่อน